สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การบริหารงานโดย นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น วันที่ 3 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และร่วมพิธีจุดเทียนถวายเครื่องสักการะ และวางพานพุ่ม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 6 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น ได้เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ หัวหน้ากลุ่มงาน ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิครั้งที่ 5 โดยมีนายการเรียนยืนยงชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วย นายรัฐวิทย์ เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดชัยภูมิ ในวันเดียวกันนี้ มอบหมายให้นายวัชรสวัสดิ์ ครูสกร.ระดับตำบลสามสวน เข้าร่วมประชุมงานบุญบั้งไฟร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสามสวน เพื่อเตรียมความพร้อม จัดกระบวนแห่บุญบั้งไฟ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 26 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสามสวน และมอบหมายให้นายอภิเชษฐ์แผ่นผา ครูสกร.ระดับตำบลสะพัง ร่วมกิจกรรมโรงเรียนแสงแห่งความหวัง โดยมีนายอำเภอบ้านแท่นเป็นประธาน ณ ศาลากลางบ้านที่ทำการกำนันตำบลสะพัง บ้านสะพังหมู่ 1 ตำบลสะพัง อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ และเวลา 13 นาฬิกามอบหมายให้นายสุกิจพินโยทรัพย์ ครูสกร.ระดับตำบลสามสวน เข้าร่วมกิจกรรมโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด โดยมีส่วนร่วมกับชุมชน CBTX ชุมชนล้อมรัก ณ ศูนย์การเรียนรู้บ้านโจดโนนข่า ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 12 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น มอบหมายให้นางสาวสุนีใจบุญ ข้าราชการ พร้อมด้วยนางสาวปนัดดาสายบุตร ครูสกร.ระดับตำบลบ้านแท่น เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย ใจ แก่ผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 17 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยนายสุภกิจพินโยทรัพย์ และนายวัชรสวัสดิ์ ครูสกร.ระดับตำบลสามสวน เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร่วมกับโรงเรียนสามสวนวิทยา ณ ห้องประชุมโรงเรียนสามสวน ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 18 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่จังหวัดชัยภูมิ ทางนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากกลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ โดยนายสุวัชรากร ทัดเที่ยงนิกร นักวิชาการศึกษาชำนาญการ นำรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่มาให้บริการและให้ความรู้ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่วนราชการและประชาชนที่มาร่วมงาน ณ โรงเรียนสะพังวิทยา ตำบลสะพัง อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เวลา 14 นาฬิกา นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น ประชุมประจำเดือนมิถุนายน เพื่อติดตามงานและมอบหมายในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อให้สอดคล้องและเป็นไปตามแนวนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 20 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น และบุคลากร จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา 2568 พร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับครูที่มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียน80%ขึ้นไป เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และมอบประกาศนียบัตรแก่นักศึกษาที่จบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีนายคมสันรองเมือง นายอำเภอบ้านแท่นเป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมอำเภอบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 24 มิถุนายน เวลา 13:30 น.นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีนายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธาน ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting จากห้องประชุมบรรจงชูสกุลชาติ ชั้น 6 อาคารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ 25 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแท่น และได้มอบหมายให้นางสาวปนัดดาใสบุตร นางศกุนตลาระวิพันธ์ นางสาวการดาวดีตุงชีพ ครูสกร และนางสาวจำเนียรพรหมวิจิตร นักวิชาการพัสดุ เป็นพิธีกรในการอบรมหลักสูตรการทำแหนมหมู ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 27 มิถุนายน นายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น มอบหมายให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักปรับตัวให้เหมาะสม และทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยนายจตุรวิทย์ วงศ์สุรศิลป์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยนางสุดารัตน์ เผ่ามงคล ครูชำนาญการ และนางสาวจำเนียรพรหมวิจิตร นักวิชาการพัสดุ ลงพื้นที่นิเทศติดตามให้คำแนะนำในการจัดกิจกรรม ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 5 แห่งในสังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ และทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านแท่น ขอบพระคุณค่ะ